คู่รองในรายการครับศึกมวยมันวันศุกร์ True4U อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวเลย
ผมเพชรศิลา MTM Academy ครับ
เอา
ผมเพชรเดชโอสังวภัยครับ
โอ้สังอภัยนี่อยู่ในหัวพิษวะเนี่ยอ้าวเก็บตัวอยู่ที่
MTM Academy ครับ
ของเสียฟิว
ครับผม
อ่าวันเช้ามาสอบเป็นไง
เกินปอนด์หนึ่งครับ
วันนี้ชกพิกัดอะไรร้อยแปดหรือร้อยเก้า
ร้อยแปด
ร้อยแปดว่าเราเป็นแชมป์เหรอ
ครับ
เราเป็นแชมป์ของอะไรอยู่
ของมวย 2 for you แล้วก็
True4U ก็เลย
WPM ครับ
อ๋อแล้วก็กินช่างไปร้อยเก้าเก็บตัวมากี่วันรอบนี้
ครับ สามอาทิตย์ได้ครับ
คู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้าง
น้องฮันเล็กสดใสฉลามดำครับ
หลายคนเลยดิเก็บมารวมๆก็เกือบเดือนไหม
ครับ เกือบ
อ่า เราเคยเจอเคยชกไหม
ไม่เคยครับ
เป็นมวยยังไง เราเป็นมวยยังไง
ฝีมือครับ
แล้วดูคงดูคลิปเขา
ดูครับ
แล้วเขาเป็นมวยยังไง
ไฟเตอร์ครับ
แล้วเราค่อยแก้บนเวทีอ่ะนะปีนี้อายุ
สิบห้าจากสิบหกครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
เอาเป็นคนจังหวัด
อุดรครับ
อุดรเอาฝาก FC อุดรเลยวันนี้ True4U เปิดเลย
ก็ฝากติดตามด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าเต็มที่นั่นนี่มีเสียฟิวอัดฉีดเบื้องต้นหนึ่งกำปั้นสองกำปั้นก่อนไหม
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้เดี๋ยวรู้ตอนเย็นเอาไปถามมวยในหัวพิษหน่อยเอา
ครับ
ครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
เพชรเดชโอสังวภัยครับ
เก็บตัวอยู่ที่
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ธานีเก็บมากี่วันได้อะ
ครับ สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นี่คู่ปั้มคู่ซ้อมในค่ายหลายคนไหม
หลายคนครับ
เราเป็นมวยไงมวยเข่าหรือมวยฝีมือหรือว่ามวย
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องไม่เคยชก
ครับยังครับยังไม่
เห็นคลิปผมอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
พอเช้ามาสอบเป็นไงบ้างน้ำหนัก
เกินเกินจุดเจ็ดครับ
แล้วก็ลดสบายสบายๆนี่ความสูงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ร้อยหกสิบสามครับ
สูง
ร้อยหกสิบห้า
อายุ
สิบแปดครับ
อายุ
สิบห้าครับ
เฮ้ยเสียเปรียบอายุเสียอายุได้เปรียบเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
ครับ สุราษฎร์ครับ
เป็นคนสุราษฎร์ธานีรวมๆมากี่ครั้งชกมา
หลายครั้งครับ
ร้อยกว่าไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงแปดสิบนี่มีแน่นอน
ครับ
ล่าสุดรับไว้เท่าไหร่ค่าตัว
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าล่าสุดรับไว้เท่าไหร่ค่าตัว
สองหมื่นห้าครับ
เฮ้ยสูสีสองคนนี่ห้าหมื่นพอดี เอ้าฟัก FC สุราษฎร์ธานีเปิด True4U เลย
ครับ คืนนี้ช่วยเชียร์เป็นเดชด้วยครับ จะทำเต็มที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่านี่ครับ
ครับ
FC สุราษฎร์รอเปิดทีวีหกโมงเย็นเอาจับมือกันหน่อย นี่เป็นคู่รองในรายการฮะ True4U มวยมาเร็วนะวันนี้มาหกโมงแล้วนี่คู่รองรายการครับ อ่ะชกตัวเอาขอได้ให้คนในเห็นหน้าไอ้เสี่ยงคนนี้.